สะออนความดกของ มะนาว โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์ค่ะ แล้วเบิ่งความดกของมะนาว สะออน สะออน ออนซอน มีดอกไหลขึ้นมา เห็นบ่ ดอกจ้า ดอก นี่ก็ เริ่มเป็นดอก โอ้ โอ้ โอ้ย เริ่มออก จะออกมาเป็นไงเสีย เห็นบ่ โฟกัสบ่ โอ้ย สร้างมันถอดสัน อันนี้ต้นดอกไม้สวยมากเลย ออกดอกคือกัน เอามาสองยอด ภายใน 3 เดือนแตกออก ตั้งแต่ออกมาตั้งแต่ ธันวาดิ บ่แม่นก่อนธันวา โนเวมเบอร์ อู้ แมงวันตัวใหญ่มาก เออ เบิ่ง บาดโธ่ สะออน เด็ดออกไปนิดนึงละ แต่คิดว่ามันจะติดหมดอยู่ เพราะว่าบำรุงอยู่ บาด ดก โอ้ สะออน หนาว หนาวเขียว อันนี้รุ่นก่อน รุ่นก่อนบ่หลาย รุ่นนี้มา ตื่มค่ะ เห็นบ่ ดอกเพิ่งแตกออกมา ตื่มค่ะ อันนี้หมากรุ่นแรกเลย เหลือยังอยู่หมากเดียว จ่งไว้อยู่หมากเดียว สามีก็เคี้ยวเคี้ยวอยู่ เด็ดกินแน่ เด็ดกินแน่อยู่ เห็นบ่ ดอก ขึ้นมาทางนี้ ซุ้มนี้ทันได้ออก แต่ว่าเริ่มเป็นตาออกมาแล้ว มันสิแตกยอด แตกยอดก่อน มะเขือเทศจ้า มะเขือเทศกำลังสิสุก โอ้ สีนาง บุงบิง บุงบิง ลุงลิงมากเลย เบิ่ง สีมะเขือเทศ ว้าว เมื่อวานนี้ เออ ตะไคร้สวยมาก เมื่อวานนี้ปักชำ ปักชำมันปลูกต้น นี่ ต้นหว่าน นี่สามต้น ต้นมะเขือเทศมาเกิดในเขาก็เลยจ่งไว้ ต้นข่าคือเหลืองอ้อยๆ บุ อันนี้ก็เอาดอกไม้เสียบๆ เอาทุกอย่างเสียบลงนี่ ทั้งผักทั้งดอกไม้ อันใดงามอันนั้นอยู่ แต่ว่าต้นดอกไม้สิย้ายออกใส่กระถางอีกอยู่ เพราะว่ากระถางนี่สิใส่ดอกไม้ สิปลูก ต้นไม้เอา ต้นดอกไม้ อันนี้ซื้อมาใหม่ ทันได้ออกข้างนอก อากาศทันได้ดี ต้นกระบองจ้า ลงถุงเท้านาลีรองเท้านาลีสวยมาก นั่นก็สวยกันอย่างนี้ ตันตันตันมาดูมุมนี้จ้าสามีบอกง่ายบอถ้าได้ง่ายนะจ๊ะ ตัวนี้สวยมากเลยอู้แต่กิ่งก้าน เอามาสองกิ่งเริ่มแตกออกมา ดอกกล้วยไม้ เอาคิดดิ ใบมันกิ่งหน่อยเหลืองถิ่มเนาะสัว ให้เลี้ยงก็เหลือตายโหลดตาย นี่ได้มาใหม่จ้าสีชมพู อันนี้ ซื้อมาจากดีเดน อันนี้คือเอามาปลูกใหม่ เม็กซี่ปะปะเอามาปลูกใหม่ เอาลงกระถางไง กระถางฉวยๆไปเลยท่านได้ไปซื้อกระถางมาอีก เสียมาลงไง ตรงนี้ถ้าแตกกอไหมก็สิได้กระถางใหญ่ๆจุ๋ยๆนะจ๊ะจังแตกเด้อนี่ อันนี้สีส้ม พันธุ์สีส้ม เป็นอะไรที่ชอบมากเลยสีส้มเนี่ยเห็นไหมสวย ของลูกสาว เปลี่ยนออกจากกระถางหน่อยใส่กระถางใหญ่นี่ตัดใส่งานได้หลายแล้ว นี่ เอาซุ้มลูกออกมาปลูกใหม่ การนางใหญ่แบบมโหฬารงานสร้างมากเลย แผ่นใหญ่มากเฮ้ยขนม ใหญ่อีหลีจะว่ามันใหญ่หลินลิน ใหญ่โทฝ่ามือเลย ใหญ่มาก เดือนหน้าจะสิเฮ็ดลองเฮ็ดขนมบ้าง จะได้กิน อันนี้สีชมพูสีบานเย็นแล้วก็มีสีขาวผสมกัน แตกลูกแล้วจ้าจมให้นางอยู่นางเริ่มแตกลูกแล้ว ผักขำเป้ผักใบชีใบเลื่อย เจ้าก็เอิ้นผักชีฝรั่งพะนะอยู่บ้านอยู่อีสานก็จะเอิ้นหอมเปย์ เคยได้ยินคนไทยเอิ้นไปอะไรอย่างกับผักชีใบเลื่อยอะ ดอกไม้นี่ก็ มี สลัดมิกสลัดมาลง <laughs> ดอกดาวเรือง ต้นหมากพริก ขี้หนูเพีย แดง แดงเริ่มหวานจ้าพริกขี้หนูโอ้ยมือ เหี่ยวมากเลย อากาศเย็น พริกขี้หนู เพราะมันสุกแล้วมันก็สินี่เบิ่งนะนี่เพีย แป้ง มันสุกแล้วมันจะหวานมากพริกอันนี้ แต่ว่าหน่วยดิบอันนี้เผ็ด กินน้ำบ่ทันเลย สุดยอดต้นใหญ่พร้อม จะคุ้มยามากเลยตัวเพียเนี่ย ไปแล้วก็กลับมาไปแล้วก็กลับมา เสี่ยวเนี่ยมันลงดินอยู่ ลงทางดินมันมาน้ำดินเนาะ อันนี้ก็ต้นว่าน อีโกใหญ่มากเลยเอาไว้เก็บแนวอีก จะมักชอบมากเลย ตัดมาอาบน้ำตัดมาสระหัวสระผม ทาหน้าหน้าใสกิ๊ก ต้นมะกรูดเริ่มเขียวแล้ว ตัดกิ่งตัดใบไปกินเรื่อย ต้นนี้ก็เริ่มใหญ่แล้ว อันนี้ดอกไม้ซื้อมาใหม่ เปลี่ยนกระถางใหม่เมื่อวานนี่ รวมๆอันนี้คือหัว ทิวลิปเพาะก่อนค่อยสิไปเอาไปลงค่อยสิจะรู้ว่าเอาลงหม้องใดหม้องใด ทิวลิปทิวลิป บ่แม่นขวดละหัวเด้ขวดละ3-4หัว อันนี้คือต้น มะเขือเทศสีดามะเขือเทศมาจากเมืองไทย น้องเขาแบ่งมาให้ ปลูก น้องวันติน้องวันน่ะ แม่นบ่ น้องวิแบ่งมาให้ปลูก นี่ได้4ต้น หาต้นน้อยๆนี่กำลังเกิดมาใหม่ อันนี้เดี๋ยวอาจจะปงมาอีก อันนี้ผักหอมเปรย์ ตายไปทีละต้น แดดจัดมั้งถึกแดดทรงจัด นี่มองไว้เนาะ นี่สลัด นี่ก็ดอกไม้จ้าเป็นกระถางให้เมื่อวานนี่เป็นตาแตกปกแป๊กปกแป๊กออกมา สลัดต้นเคลก็ใหญ่ เมื่อวานนี่น้อยๆเมื่อนี้ปูดขึ้นโอ้ อลังการมากเดี๋ยวสิเปลี่ยนกระถางให้นาง ปักชำกิ่งกุหลาบ หากออกพอดีเขาใส่เลย นี่นำเสนอ ยังอยู่จ้า ยังมีชีวิตอยู่ตัวนั้นสวย ตัวนู้นสวยเห็นบ่ ตัวนี้ใหญ่แน่แต่ก็เป็นแบบ เหมือนนางถืออากาศร้อนหรือเปล่า แต่นางก็ ใบแข็งๆอยู่เด้ นี่คือดอกไม้ แล้วสิได้ลง จะเพาะเอาไว้ก่อน ว่านหางจระเข้ แบ่งออกได้4ต้น สิลองเฮ็ดไอ้ ว่านหางจระเข้ร้อยแก้วเบิ่ง มันดีต่อกระเพาะก็สิลองเฮ็ดให้สามีกินนำ ยังไม่ตายนะจ๊ะยอดนางก็ยังโอเคอยู่ พันเตี้ย ตะไคร้ ขุดมาไว้บ่ได้ใส่ดินได้ขุด เหงามาไว้ในกระถางซื่อๆ ก็งามก็หยังอยู่แตกเต็มอยู่พี่ ที่จะขยายหลายๆอยู่ หอมมากตะไคร้นี่หอมหอม หัวหวานพร้อม เดี๋ยวสิตำหัวตะไคร้กินอยู่ รวมๆจ้า แต่ว่าสวนทันได้ หายจากเป็นน้ำแข็งยังแข็งอยู่เลย เปลี่ยนแปลงไปเยอะพอตัดต้น มาออกอะ ไปหาเฮ็ดสวนต่อบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า